สวัสดีค่ะสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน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 โอ๊ย พี่อ้วนโอ้โหเอาหมอนมาให้ป้าด้วยอ่ะอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนลูก พี่โอสวัสดีครับป้าป้ายัง ไปไหนมาล่ะโอ้ไม่เห็นตั้งหลายวันละโอ้ก็คิดถึงอะโอ้ก็เอาหมอนมาฝาก <laughs> แว่นหมอนมันจะขาดอุ้ยกางเกงป้าขาวขาวนะมันจะดำดำหมดแล้วนะยายไปไหนอะลูกโอ้ยเอาไปทำอะไรเหรอบัดนี้ ฮะจะไปทำอะไรหมอนนั่นหมอนเน่านั่นเอามามันจะขาดโอ้โห พอแล้ว หมอนมันเน่าแล้วลูกปะ ไหนยายไปไหนล่ะ โอ้ยายทำอะไรล่ะยายล่ะโอ้เอามาให้แว่นอย่างนี้นะป้าป้าเนี่ย มันแหวนมันหมอนแว่นเนี่ยนะโอ้ย เก่งจะเลิกแล้วเนี่ยโอ้ยยยยพี่ตังสวัสดีค่ะ พี่ตังหายยังลูก หายแล้วเหรอ ไม่เกาแล้วเหรออุ้ยอันนี้ก็อยากได้หมอนจังเลย
ให้เขาสิ
มันเอาไปแย่งกันนะดิหมกอ้วนมันกำลังคึกคักอยู่
โลกจ้ากินข้าวแล้วบอก
กินหมดแล้ว
อ้าวตื่นแต่กี่โมงว่าจะไปเอง จะไปเก็บยาหมดเลย
ตื่นตั้งแต่ 4:30 นนสวัสดีค่ะพี่ตังค่ะพี่ตังค่ะสวัสดีค่ะพี่ตัง พี่ตังหายยังลูก ตังจะเช่าขั้นแล้วไอ้แม่หายากินครบอยู่บ่ลูกโอ้ขาวออกแล้วเนี่ยเป็นคนผิวขาวสวยใสแล้วเนี่ยโอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มันหายแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหมันหายแล้วมันเก่งจังเลยอ่ะ
อืม
ไปไหนหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ซักยัง
ซักหมดแล้ว ก็บอกว่าก็คิดถึงหนูแหละล่ะ ผมว่าก็เลยมาหาพี่โอกับพี่แว่นเหรอกับพี่ตังกับแม่ติ๊ก
ออกมาแต่กี่โมงอะ
ออกมา6 โมง
โอ้โห
เนี่ย 6:30
พ่อ ไปทำงานเหรอ
พ่อนั่งอ่านหนังสืออยู่ โอ้ยใครไม่เก็บที่นอนเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ก็รอกินข้าวเหรอลูก โอ้ก็มารอกินข้าวกับยายเหรอโอ้ โอ้โอ้ว้าวง่วงเหรอตื่นกี่โมงตื่นกี่โมงทำไมง่วง
ไปสุดโจเอามาเอา
เอาหมอนให้แว่นเนี่ยบ๊ายบายเอาหมอนมาให้แว่นเนี่ย มันจุ๊บจุ๊บกัน นอนไม่หลับเลย
ทำไม
เดี๋ยวก็คนโน้นขี่รถมาแล้วก็คนนี้ออกไปแล้วก็คนนั้นเข้ามาอยู่อ้าวขาหายไปไหนอะข้างนึงอะ แค่น่ะเก็บไปละแค่เก็บไปเล่น
ขี่รถมาหาพ่อเหรอ
ฮะ
ขี่รถหาพ่อเหรอ
หาพ่ออยู่ไหน
อยู่ที่บ้านเหรอ
ไม่มันมีงานแต่ง
อ๋อ
มันมีงานแต่งพ่อก็ออกไปงานแต่งแล้วก็กลับเข้ามาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็กลับอยู่ ก็เลยสะดุ้งก็นอนไม่หลับ น่าอ้วนเนาะ อุ้ยทำไม นอนนั่งเฉยเลยล่ะไม่สวัสดีเลยนะ มาสวัสดีอยู่นี้ โอ้ไม่อยากสวัสดีป๊าป๊าหรอกโอ้โกรธป๊าป๊าไปแล้วก็ไม่บอกโอ้ละโอ้ก็ไม่อยากคุยด้วยเลยละโอ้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  ขั้นเขียว พี่แว่นมากินข้าวไหมลูกยายทำเสร็จแล้ว ดิกหิวข้าวอ่ะไหนสวัสดีขอมือกันขอมือกันขอกัน อุ้ยทำไมให้เบาจังเลยเอาให้แรงๆได้ไหม ขอมือกัน โอเคไม่เก่งจังเลยเต้าอ้วนนี่เต้าอ้วนมันเก่งจังเลยนี่หัวแหลมๆนี่หัวแหลมๆ เนี่ย เนี่ยเนี่ย <laughs> โอ้ยให้เด็กหิวข้าวลูก
แว่น
พี่แว่น
ด่าขนาดเด็กแว่น
พี่ตังกินแล้วเหรอลูกกินก่อนเพื่อนได้ไหม
กินแล้ว แว่น
แว่นมากินข้าวยายทำเสร็จแล้วลูก หายไปเสนอบาท เอามานอนทำอะไร ไปกินข้าว โอ้ยเนาะเครียดจะบอกบ่ให้หมอนนั่น แม่นะเครียดป้าแม่นไม่อยากไปกินข้าวเลยไปกินข้าวเร็วๆลูก ไปลูกเร็วยายเรียกลูก นี่ตูโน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  นะ
ตัง
กินข้าวไปเลย
อยากกินอีกบ่ กินไม่ได้
พี่ตังอิ่มแล้วเนี่ยโอ้ย
มีตั้งเยอะ
พี่ตัง ดีขึ้นมากเลยอะ เนาะแม่อาบน้ำให้ใช่ไหมเมื่อวานอุ้ย ผิวขาวเลยอะลูก เห็นผิวขาวๆของหนูแล้ว ตังก็เช่าละตังเช่าขั้นเลยอะ อาการพี่ตังดีขึ้นเลยเดี๋ยวก็หายแล้วเนี่ยกินยาวันที่เท่าไหร่แล้ว5 หรือ 6ห่วย ที่เช่าเหรอวะ
มันหายแล้วกินอีกไหมเนี่ย
หายแล้วก็จะกินให้มันต่อเนื่องอีกล็อตหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปให้คุณหมอดูก่อนว่าต้องกินอีกไหม กล่องอะไรอ่ะ
กล่องกล้วยหอม
อ๋อมันยังไม่สุกเหรอ
สุกแล้วเอาให้อาม่าหวี
อ๋อ
ก็เหลือสองหวีเรามากิน ให้นาลี
เดี๋ยวเปิ้ลเอากลับไปป่ะ
เออ ให้นาลีหวี
เดี๋ยวกินไม่ทัน ไปแล้วมาไปทำงานละ มารับแม่ แม่ก็ร้องแม่ก็ร้องบอกบ่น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 เลย แม่ก็บ่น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 เหมือนพี่ตังเลย ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะตังหายดีแล้วค่ะ ตังหายดีแล้วค่ะแต่ตังหิวข้าวตังกินก่อนเพื่อนเหรอลูก บอกว่านอนกินข้าวเนาะ ด้วย